วันนี้แก้วมีข่าวเด็ดสั้นๆ เกี่ยวกับฤดูกาลมกราคมมาฝากครับ เตรียมตัวรับชมปฏิทินอีเวนต์อัดแน่นด้วยกิจกรรมสนุกๆ สกินผู้กล้าใหม่สี่สกิน ในทีมสุดเท่อัคคีและน้ำแข็ง ติดตามกันให้ดี รับรองว่าเดือนมกราคมนี้จะเริ่มต้นปีใหม่ได้อย่างร้อนแรง และเยือกเย็นไปพร้อมๆกันครับ เริ่มต้นที่ปฏิทินอีเวนต์วันที่หนึ่งถึงวันที่สามสิบเอ็ดบัตรทองคำวันที่หนึ่งถึงวันที่สิบเอ็ดบอดีกวันที่หนึ่งถึงวันที่สิบหกความท้าทายใหม่ วันที่สิบสามถึงวันที่ยี่สิบสองอีเวนต์ต่อเนื่อง วันที่ยี่สิบสองถึงวันที่ยี่สิบแปดเกมแคน อีเวนต์ต่อเนื่องกลับมาอีกครั้งแก้วจะอธิบายการเล่นในวันที่สิบสองมกราคมครับ เรามาชมรีวิวสกินกัน เดือนมกราคมมีสกินใหม่สี่สกินได้แก่ ราชันอัคคี ราชินีอัคคี ผู้คุมน้ำแข็ง ยอดนักรบน้ำแข็ง เจ้าชายยังไม่มีสกินใหม่ครับ สกินแรก ราชันอัคคี มาพร้อมความร้อนแรง คิงสวมชุดเกราะเหล็กที่มีเปลวไฟลุกโชน และเอฟเฟกต์สุดอลังการ ทำให้ดูดุดันและทรงพลัง สกินนี้จะวางขายในวันที่ ยี่สิบสอง ถึงวันที่ สามสิบเอ็ด มกราคม หากใครสนใจเตรียมตัวให้พร้อม เมื่อแตะที่ราชันอัคคี คิงจะแสดงแอนิเมชันกางแขน พร้อมเสียงกรีดร้อง และจบด้วยการลนปลายดาบบนหัว สร้างความน่าเกรงขามสุดๆไปเลย ในขณะที่โจมตี คิงจะใช้ดาบฟาดฟันศัตรู และเมื่อพลังชีวิตลดลง คิงจะล้มลงนอนกับพื้น และนี่คือท่านั่งฟื้นฟูพลังชีวิต สกินที่สอง ราชินีอัคคี มาในลุคดุดันสุดโหด ควีนมาพร้อมดวงตาที่เป็นประกายไฟและผมลาวา สวมชุดเกราะสุดเข้มขลัง พร้อมคันศรยักษ์ที่ดูน่าเกรงขาม สกินราชินีอัคคี จะวางขายในวันที่ สิบห้า ถึงวันที่ ยี่สิบเอ็ด มกราคม เมื่อแตะที่ควีน เธอจะก้มลงชาร์จพลังพร้อมเสียงกรีดร้องที่สะกดทุกสายตา เวลาโจมตี เธอจะวางคันศรยักษ์ข้างกาย แล้วยิงลูกดอกที่อาบเปลวไฟเข้าใส่ศัตรูอย่างแม่นยำ เมื่อพลังชีวิตหมด เธอจะล้มลงนั่งกับพื้น โดยมีคันศรยักษ์ทับตัวเธอไว้ ถ้านอนฟื้นฟู ควีนจะนอนพักอยู่บนเชือกคันศรของเธอ ดูสง่างามและทรงพลัง สกินนี้ทั้งสวยและดุดัน เหมาะสำหรับสายลุยสุดๆไปเลยครับ สกินที่สาม ผู้คุมน้ำแข็ง สกินสุดเยือกเย็นที่เปลี่ยนลุคของปู่ให้กลายเป็นผู้ควบคุมความหนาว ปู่มาพร้อมคาถาที่มีเกล็ดน้ำแข็งเปล่งประกาย ดูทรงพลังและสง่างาม สกินผู้คุมน้ำแข็งวางขายในร้านค้าวันที่ แปดถึงสิบสี่ มกราคม เมื่อแตะที่ปู่เขาจะร่ายคาถาแล้วเรียกเกล็ดน้ำแข็งลอยออกมารอบตัว เวลาโจมตี เกล็ดน้ำแข็งจะถูกดูดเข้าไปในคาถาก่อนพุ่งโจมตีศัตรูอย่างแม่นยำและรุนแรง เมื่อพลังชีวิตหมด ปู่จะยืนแน่นิ่งบนพื้นหิมะ ท่ามกลางความหนาวเย็นที่แผ่ออกมา ถ้านอนฟื้นฟู ปู่จะลงไปนอนบนพื้น ดูสยองและเงียบสงบในเวลาเดียวกัน สกินนี้เหมาะสำหรับคนที่ชอบความเยือกเย็น แต่เต็มไปด้วยพลังลึกลับครับ สกินที่สี่ยอดนักรบน้ำแข็ง สกินสุดเท่ที่มาพร้อมความสง่างามและพลังเยือกเย็น เจ๊มาในลุคยอดนักรบฮีโร่น้ำแข็งคู่ใจ พร้อมหอกน้ำแข็งทรงพลัง สกินนี้เป็นรางวัลขั้นแรกของบัตรทองคำเดือนมกราคม เมื่อแตะที่เจ๊เธอจะปักหอกลงกับพื้น และใช้โล่น้ำแข็งกระแทกพื้น เกิดเอฟเฟกต์สุดตระการตา เวลาโจมตี เจ๊จะเคลื่อนหอกน้ำแข็งใส่อาวุธศัตรูพร้อมเอฟเฟกต์ที่อลังการจนต้องทึ่ง เมื่อพลังชีวิตหมด เจ๊จะยืนโพสท่าสุดสง่าบนน้ำแข็งที่แผ่ความเย็นออกมา ถ้านั่งฟื้นฟู เจ๊จะนั่งกอดเข่าบนพื้นน้ำแข็ง ดูโดดเด่นและเปี่ยมด้วยพลังแห่งความหนาวเหน็บ และนี่คือการรีวิวสกินอัคคีและน้ำแข็งใหม่ ตอนนี้ที่ Supercell Store มีโปรโมชั่นสุดพิเศษ เติมบัตรทองคำรับแต้มสองเท่า หากคุณกำลังวางแผนจะเติมบัตรทองคำนี่คือโอกาสอันดีที่คุณจะได้รับบัตรทองคำพร้อมเพชร ไอเทมเวทมนต์และแต้มสะสมใน Supercell ไอ ดี ช่วยให้คุณปลดล็อกฉากข้ามมิติได้เร็วขึ้น แก้วได้ใส่ลิงก์ไว้ในคำอธิบายแล้วนะครับ เติมผ่านลิงก์นี้แก้วจะได้รับส่วนแบ่ง ห้าเปอร์เซ็นต์ โดยที่ผู้ชมไม่ต้องจ่ายอะไรเพิ่ม ขอบคุณทุกท่านที่ใจดีสนับสนุนแก้วมาตลอด